สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคน สบายดียามเมืองแรงเด้อพ่อแม่พี่น้อง พายุเข้าพี่น้องเอ้ยตก ลิ้น ตกลิ้นคู่มือเนาะแต่ว่าบ่แห้ง ตกพอดีทางเปื้อน <coughs> สาวแพงกำลังสิเฮ็ดกับข้าว กับข้าวสู่ลูกสู่เต้ากินพี่น้อง เมื่อนี้กินอาหาร ฝรั่ง สิผัด เส้นสปาเกตตี้ใส่ ผักรวมพี่น้องเอ้ย ผักรวมสาวแพงก็หั่นไว้เรียบร้อยพี่น้อง มีทั้งผัก กาด จักผักกาดอีหยังเด้อเนาะที่เขาเฮ็ดแกงจืดให้เด็กน้อยกินนะ แล้วก็มักอื้อ มักเลน ภาษาไทย ปักทอง มักเล่นนี่ภาษาไทยว่าแนวใดเฮ้ย
เลนมะเขือเทศ
มะเขือเทศเนาะ ภาษาอังกฤษ tomato มักอื้อเด้ภาษาอังกฤษว่าจังใด
มากอึ
บ่ฮู้เด้อพี่น้อง
มาอึกับภาษา
ยังบ่ได้เรียน ยังบ่ได้เรียนภาษาอังกฤษบักอื้อว่าอีหยัง เดี๋ยวสาวแพงกับสิปรุงสิเตรียมผัดผักผัดมักเล่นก่อน ไป ผัดสปาเกตตี้รวมเม็ดพี่น้องเอ้ย ใส่ทั้งผักรวมเม็ดแล้วก็ใส่ทั้งไก่
สปาเกตตี้ก็หน่อยแฮะ
โอ้ยยามบ่อิ่มซะบ่
มันไหนแฮะจ้ะ
ถอกลงพร้อมกันนี่เด้อเนาะพี่น้องผัดพร้อมกันเลย นี่ล่ะเอาคือผัดน้อยแท้ว่าซะ เพิ่นบ่เห็นเครื่องเลยเนาะ เครื่องเต็มหม้อ เพิ่นคิดว่ามีแต่เส้นมันก็น้อยแล้วพี่น้องเด้ ใส่เครื่องปรุงแล้วเนาะพี่น้อง สาวแพงก็ใส่บะลายเนาะใส่แม็กกี้หน่อยหนึ่งกับ คนอ น้ำตาลหน่อยหนึ่ง สาวแพงก็มั่วเอาพี่น้องตัวได้สีนัวสีแสบเอาใส่เบิดเนาะ แต่ว่า สาวแพงนี่เคยผัดตะกี้นี่ใส่อันนี้เนาะ นี่ขาดบ่ได้คือซอสโรซ่า ซอสมะเขือเทศน้ำหนักสามร้อยกรัมนะพี่น้อง มันมีขวดน้อยขวดใหญ่ขวดกลาง
ยังแม่นะ
ผัดสปาเกตตี้ น้องบูมถามยังแม่ว่าซะ โอ้ขอออกยาก อืม สะแพงเพิ่มน้ำลงไปเนาะพี่น้อง เพื่อให้มักอื้อ แล้วบักเล่นสุกเนาะ เดี๋ยวสิซีมมึงรสชาติมันก่อนเป็นจังไดบัดนี้ ซีมเลยพี่น้อง รสชาติโอเค เดี๋ยวเอาลงก่อน ช่วยจ้องให้แม่ดู อูดอุ้ยสิตัวมาจักเออสิตัวมาจักอืด หลาวขึ้นน้อยได้แม่
ป้า
มันเห็นเสร็จมันขึ้นน้อยได้อันนะ
บอก
อันนี้ห้วยทั้งเครื่องปรุงทั้งยังอีหยาใส่กัน
กินบ่เบิด
ว่าก็แซ่บตัวเนาะ สีมือแม่ก็แซ่บตัว ลามาเบิ่งดูว่าน้อยนะมาเบิ่งดู
คืออะไรอ่ะ
อืม
<laughs> ก็ถ่ายชัดอีก
เดี๋ยวเราจังเพิ่มเอาอีกเราจังใส่ซอสอีก มันยังสีผสมคักซ้ำ แล้วอีหลาจะติดใจ อู
มันคือชื่อ้แม่ที่ใส่มะเขืออือ
สีสัน สีสันหน้าตาพี่น้อง อ่ะเคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวน้ำบก
แม่
จังค่อยกิน
แม่คือใส่มะเขือน้ำ
อ้าวเพิ่มวิตามิน มีอะไรใส่ให้หมดให้มันอร่อย
อือ อือเดามา
เดี๋ยวแม่ซิมรสชาติก่อนจัง คันบ่พอยังจังสิเพิ่มลงเนาะแต่ว่าสีมันนี่ยังบ่ได้ซอสมะเขือเทศนะพี่น้องสาวแพงก็ยังสิเพิ่มอยู่
อยากชิม
อู้ นี่ยังอยู่พี่น้อง ถ้าเสร็จเดียวสิเบิดเป็นขวด อ่าพี่น้องสุกปักแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ พอดีได้เจ็ดจาน มีน้องบูม น้องบา เบามิงเนาะแล้วก็ ไก่เถ่าเบากัปตันสะแพงหกจานเนาะพี่น้องให้น้องบอสกินกับน้องบูม ไปไปไปนั่งกินบาดนี้แซ่บๆนำกันพี่น้อง อืมเห็นเนาะอีละเป็นยังไงได้กินสมใจ <laughs> เผาตากันอยู่กันอยู่แซ่บอยู่ลูก แซ่บ อีหลาเคยกินอยู่ เคย
นี่
เขาบอกเคยเลยเนาะ
วัดบ่กินบ่ ยังบ่มิงบ่เคย อาหารแปลกๆอาหารฝรั่งเนาะพระสิอยากพอบันไดเนาะ
ขึ้นมาเปียก
มันได้สิไปคือข้าวเปียกสปาเกตตีมันก็ออกรสสมๆหอมสับมะเขือเทศ นั่งกินยังอีหลาดอกเฮาก็ได้ เมกะ อ่ะแซ่บเยอะ แซ่บ อยากเคยกินบ่ เคยเคยกินอยู่ไส
เพื่อน
อยู่เฮือนถ้าเห็ดให้กิน
ป้าป้าป้าฟาด
หืม
ป้าฟาด
ป้าพาด แม่ได้สบ่เคยเห็นเห็ดให้อีหลากินบ่
แม่ก็เคยนั่นแหละ
แม่ก็เคยคือกัน
คุณแม่ บ่หยำนะติ
เราไปอย่างเลยบ่
ตามน้ำ
คือเลือด
ดูดสัตว์มันขาวตาเด้อ เฮ้ยเสียงมันดูด
อ่า
<laughs> แสบแฮงบ่เฮ้ย อาหารแรงผู้ได้บ่แล้วก็เจียวไข่เด้อบาดนี้หุงข้าวไว้เลย
อันนี้อาหารแหละ
อืม <laughs> บ่แล้วก็เจียวไข่กินยัง <laughs> หุงข้าวไว้ให้แล้ว
เจ้าค่ะ หล่อเด้
พอแล้วนะแล้วแต่เรา เราเห็ดกินเองเราบ่ยากดอก อ่าสิปิดคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดีรอชมคลิปหน้าเด้อ